รัฐมนตรียุติธรรมแถลงผลการจับกุมยาเคตามีนจำนวนมากในที่สุดในประวัติศาสตร์ 11.5 ตัน มูลค่ากว่า 30,000 ล้านบาท ในโกดังสินค้าในพื้นที่อำเภอบางปะกง จังหวัดฉะเชิงเทราเผยเป็นของนักค้ายาเสพติดข้ามชาติ ซึ่งต้นทางการผลิตอยู่ในพื้นที่สามเหลี่ยมทองคำ โดยขณะนี้กำลังติดตามตัวผู้ต้องสงสัยและบุคคลสัญชาติไทยจำนวน2ราย และทำการสืบทราบในกระบวนการตรวจสอบยึดทรัพย์สินต่อไปนายสมศักดิ์เทพสุทิน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม พร้อมด้วยพลตำรวจโทมนตรียิ้มแย้ม ผู้บัญชาการปส.นายวิชัยไขมงคล เลขาธิการปปส.พลตำรวจตรีชาคริตสวัสดี ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดฉะเชิงเทราพันตำรวจเอกกิตติสันชนะ ผู้กำกับสภ.บางปะกง ร่วมกันแถลงข่าวการจับกุมตรวจยึดยาเคตามีนจำนวน 11.5 ตัน ภายในโกดังสินค้าเลขที่ 91 หมู่ที่ 6 ตำบลท่าข้าม อำเภอบางปะกง จังหวัดฉะเชิงเทราสืบเนื่องด้วยสำนักงานปปส.ได้ทำการสืบสวนเคสการลักลอบเคตามีน 300 กิโลกรัมส่งไปที่ไต้หวัน จากการสืบสวนพบโกดังที่ทำการบรรจุเคตามีนนั้นอยู่ในพื้นที่จังหวัดฉะเชิงเทราจึงได้ประสานกับผู้เช่าโกดังปปส.ภาค 2 เจ้าหน้าที่ตำรวจภูธรบางปะกงและเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานเพื่อดำเนินการตรวจสอบภายในโกดังและร่วมกันเก็บรวบรวมพยานหลักฐานและข้อมูลต่างๆภายในโกดังโดยความร่วมมือของหลายภาคส่วนทั้งไทยและต่างประเทศมาสู่การเข้าจับกุมในครั้งนี้ในเบื้องต้นมีการจับกุมกลุ่มผู้ค้ายาเสพติดได้ในประเทศไต้หวันและมีการยอมรับสารภาพว่ามียาเคตามีนอีกจำนวนมากซุกซ่อนอยู่ในโกดังในพื้นที่อำเภอบางปะกงจังหวัดฉะเชิงเทราพลตำรวจโทมนตรียิ้มแย้มผู้บัญชาการปส.จึงได้นำกำลังเข้าตรวจค้นและตรวจยึดของกลางจำนวนดังกล่าว